สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยครับ และเรื่องราวที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือทางกองทัพรัสเซียนั้นพวกเขาส่อขาดปัจจัยสำคัญที่จะทำให้กองทัพของพวกเขาจะสามารถเอาชนะกองทัพของยูเครนในสงครามระยะยาวได้หรือไม่ เพราะอะไรมันถึงเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวในวันนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ทางกองทัพของรัสเซียนั้นพวกเขาจะสามารถรุกคืบยึดดินแดนของชาวยูเครนได้อย่างต่อเนื่องก็ตามทีนะครับแต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ก็ต้องแลกมาด้วยนะครับชีวิตของทหารยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ต้องสูญเสียไปทั้งนี้นะครับก็มาจากการถูกทำลายและการถูกยึดไปบ้างนั่นเองครับ และด้วยเหตุนี้เองนะครับคุณผู้ชมทางการของรัสเซียนั้นในอนาคตพวกเขาจึงมีความกังวลว่าจะไม่สามารถผลิตรถถังยานเกราะอาวุธต่างๆเครื่องกระสุนระเบิดรวมไปถึงเครื่องสนามต่างๆที่จำเป็นที่จะให้ทหารของพวกเขานั้นใช้รบในแนวหน้าครับซึ่งความกังวลนี้ก็ไม่เกินจริงนักหลังจากที่สภาของรัสเซียนั้นได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาสามารถผ่านร่างกฎหมายซึ่งจะทำให้รัฐบาลของรัสเซียสามารถบังคับบริษัทเอกชนต่างๆให้จัดส่งสิ่งของมาสนับสนุนกองทัพรัสเซียที่ทำสงครามในยูเครนและพนักงานบริษัทต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียในยูเครนครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมมันถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการทำสงครามครับเพราะว่านอกจากทหารหรือว่าอาวุธจะต้องมีในจำนวนที่มากเพียงพอแล้วปัจจัยการสนับสนุนต่างๆนะครับที่จะใช้รบในแต่ละวันนั้นมันย่อมมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และถ้าหากว่าทางการของรัสเซียนะครับไม่สามารถสนับสนุนปัจจัยเหล่านี้ได้ทันก็จะทำให้แนวรบในแนวหน้าของพวกเขานั้นเกิดปัญหาอย่างแน่นอนโดยทั้งนี้นะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าบริษัทเอกชนของรัสเซียนั้นจะให้ความร่วมมือมากขนาดไหนกับกองทัพของรัสเซียครับและกำลังการผลิตของพวกเขานั้นจะทันกับความต้องการหรือไม่ทั้งนี้นะครับก็เนื่องด้วยว่าพวกเขานั้นได้ถูกคว่ำบาตรจากนานาประเทศจึงทำให้การผลิตต่างๆนั้นวัสดุต่างๆอาจจะต้องขาดแคลนไปครับ ส่วนในด้านของรถถังยานเกราะนั้นแอดมินเคยนำเสนอไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าทางรัสเซียนั้นจะไม่เน้นไปที่การผลิตใหม่ แต่จะเน้นไปที่การนำของเก่านะครับที่ได้สะสมไว้ในโกดังของยุคสหภาพโซเวียตนำมา refurbish นะครับทำการปรับปรุงและส่งเข้าไปยังสนามรบในแนวหน้านั่นเองครับ โดยในข้อดีนั้นมันอาจจะทำให้กำลังรบในแนวหน้าของรัสเซียไม่ได้ขาดหายไป แต่ทว่าข้อเสียนั้นมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่จะลดช่องว่างลงให้ฐานของยูเครนนั้นสามารถสู้กับฐานของรัสเซียได้ครับ ส่วนทางด้านของประเทศยูเครนนั้น พวกเขาก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่าความช่วยเหลือจากนานาชาตินั้นเริ่มหลั่งไหลเข้ามาสู่ยูเครนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงเงินสนับสนุนนะครับ ทั้งเงินเดือนของทหาร แล้วก็เงินในส่วนที่จะนำมาใช้ฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนด้วยครับ และสมรภูมิต่อไปที่จะมีความดุเดือดเป็นอย่างมาก แอดมินคาดว่าจะอยู่ที่แคว้นโดเนตครับ เพราะว่าทางการของรัสเซียหลังจากที่พวกเขานั้นสามารถยึดแคว้นลูฮันได้ ก็ได้มุ่งหน้านะครับมายังแคว้นโดเนตแห่งนี้ แต่ทว่าทางการทหารของยูเครนนั้น พวกเขาก็สามารถนะครับยึดพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ได้ประมาณ 50% ครับ สำหรับกองทัพยูเครนนั้น พวกเขามีความเสียเปรียบในเรื่องกำลังพลในด้านของตะวันออกครับ แต่ทว่าในทางตอนใต้ที่เมืองเคอร์ซอนนั้น พวกเขาก็ได้มีความคืบหน้าในการผลักดันกองทัพของรัสเซียได้มากพอสมควรครับ และต่อจากนี้ไปทั้งสองฝ่ายนั้น พวกเขาก็จะทำการสงครามนะครับแบบพล่ากำลัง ซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นจะพยายามนะครับโจมตีฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านกำลังพล หรือแม้กระทั่งนะครับที่เก็บคลังกระสุนต่างๆ ทั้งนี้ก็เพื่อหวังผลให้ศัตรูของตนนั้นอ่อนแอลง และทั้งสองฝ่ายนั้นจะไม่มีใครยอมแพ้ครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นแนวโน้มของสงครามครั้งนี้ครับ ใครอึดกว่ากันคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนฝ่ายไหนที่ไม่สามารถส่งกำลังบำรุงได้อย่างต่อเนื่อง พวกเขานั้นก็อาจจะต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับ โดยจากความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับคุณผู้ชม ประเทศของรัสเซียนั้นมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมที่มากมาย ทั้งนี้พวกเขาก็น่าจะมีความสามารถนะครับในการผลิตอาวุธและกระสุนต่างๆนะครับส่งให้ทางกองทัพรัสเซียได้ แต่ทว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชม อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงทรัพยากรต่างๆนะครับ สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันหมดลง และประเทศต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือกองทัพรัสเซียอย่างออกหน้าออกตานั้น แอดมินก็คาดว่าอาจจะมีน้อยนะครับ เพราะว่าประเทศเหล่านั้นก็ต้องกลัวว่าประเทศตนเองอาจจะต้องโดนหางเลข อาจจะต้องถูกคว่ำบาตรไปด้วยครับ ส่วนประเทศของยูเครนนั้นพวกเขารบอยู่บนความถูกต้อง เพราะว่าพวกเขานั้นปกป้องอธิปไตยของชาติตนเอง ดังนั้นนะครับการรบในบ้านจึงมีต้นทุนในการทำสงครามที่ต่ำกว่า นอกจากนี้นานาชาตินั้นยังได้เปิดหน้านะครับช่วยเหลือยูเครนอย่างเต็มที่ ทั้งนี้นะครับเพราะว่าพวกเขานั้นมีความชอบธรรมที่จะช่วยเหลือยูเครนนั่นเองครับ ทีนี้ล่ะครับเราก็จะมาดูกันว่าสายป่านในการรบระยะยาวนั้น ใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินชี้ชะตาในสงครามครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมกับข้อสังเกตจุดเล็กๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับคิดว่าจุดนี้จะมีความสำคัญอย่างไรกับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Thai Military ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ